สวัสดีค่ะ เจอกันกับฝนตก Channel อีกแล้ว วันนี้ฝนจะพาทุกคนไปตะลุยบ้านสวนกันเลยจ้า นี่นะคะ วันนี้เราก็ไปด้วยรถซาเล้งจ้า ไปกับพ่อนะคะ คุณตาน้องโปตอนนั้นแหละค่ะ อันนี้ก็จะเป็นระหว่างทางที่เราเดินทางกันนะคะ ไปเรื่อยๆจ้า ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะ ก็ใครที่ทำสวนมันสำปะหลังก็จะทยอยนะคะ เริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วค่ะ วันนี้ก็จะไปดูสวนมันสำปะหลังแล้วก็วางแผนไว้ว่าจะเก็บเกี่ยวผลผลิตถอนมันค่ะ หลังจากฝนตกติดต่อกัน สามสี่ วันค่ะทุกคน นี่ระหว่างทางนะคะ เขียวขจีมากๆจ้า เต็มไปด้วยไร่อ้อยไร่มันสำปะหลังนะคะ ที่นี่นะคะ คนเขาจะทำการเกษตรในส่วนของการปลูกมันสำปะหลังปลูกอ้อยกันนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วก็ปลูกข้าวกันจ้า นี่เลย ทางก็ตามที่เห็นค่ะ สภาพฝนตกนะคะ คือได้บรรยากาศได้ฟิลมากๆ สมัยเด็กๆ ตอนเป็นเด็กน้อยก็ปั่นจักรยานมาเลยจ้า ย้อนความรำลึกความหลังนะคะ ก็ยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะทุกคน ยี่สิบกว่าปีสำหรับการที่มาได้มีโอกาสมาช่วยงานที่บ้านนะคะ หลังจากตอนนั้นประมาณสิบกว่าขวบมั้งที่ช่วยที่บ้านถอนมันนะคะ ถอนมันสำปะหลังนี่ระหว่างทางนะคะ ก็จะเป็นพืชผลการเกษตรค่ะ ที่นี่เขาจะทำการเกษตรกันนะคะ เป็นสวนผสม นี่เส้นทางไปนะบ้านสวนของเรานะคะ บรรยากาศดีวันนี้วันนี้ฝนไม่ตกนะคะ แดดก็ไม่แรงมากนะคะ บรรยากาศเหมาะกับการทำงานมากเลยค่ะทุกคน หลังจากฝนตก สามสี่ วันแบบตกแล้วก็หยุดตกแล้วก็หยุดนะคะ เรากลัวว่ามันจะได้รับผลกระทบนะคะ เราก็เลยจะไปดูไร่มันกันจ้า แล้วก็แพลนไว้ว่าจะถอนนั่นแหละ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเก็บเกี่ยวผลผลิตเราก็จะได้ต่อหน้านาเลยค่ะ วันนี้มากับคุณตาน้องโปตอนนะคะ มาซาเล้งของเรานี่แหละค่ะ ใกล้ถึงแล้วนะคะ นี่เราก็จะถึงแล้ว ไหนไปเดินชมดูสวนกันก่อนอันดับแรกก็จะที่นี่ก็จะปลูกอ้อยนะคะ ปลูกมันสำปะหลังแล้วก็เป็นนาข้าวบนพื้นที่ ยี่สิบเอ็ด ไร่ค่ะทุกคนก็จะมีบ่อปลานะคะ เราก็จะเลี้ยงพวกปลากินพืชปลากินเนื้อนี่เมนูเด็ดวันนี้อ่อมปลานิลนะจ๊ะ นี่เลยทานข้าวเสร็จแล้วเราก็จะมาทำการถอนค่ะ ถอนมันสำปะหลังกันทุกคน นี่เลยบรรยากาศนะคะ ปลูกมันในนาค่ะ ปลูกมันในไร่ในนาค่ะ มันยังไม่ถึงขวบปีหรอกทุกคน ก็ปลูกไว้ช่วงน่าจะเป็นตุลาพฤศจิกาประมาณนี้แหละ พ่อบอกนะคะ นี่หัวมันก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ถ้าฝนตกเยอะๆมันสำปะหลังนะคะ เขาก็จะบ้านเราคือมันตกละโลกก็คือน้ำแบบมันน้ำไอ้ดินแฉะแล้วมันจะทำให้ผลผลิตเสียหายนะคะ อันนี้ด้วยระยะเวลาด้วยเพราะว่าเราจะลงนาข้าวด้วยเราก็เลยแบบเคลียร์พื้นที่เคลียร์อะไรกับกลัวว่าผลผลิตมันจะไม่ได้ตามเป้านั่นแหละค่ะ เพราะว่าฝนมันตกถี่กันเกินไปนะคะ กลัวมันจะตกละโลกก็เลยต้องเก็บเกี่ยวผลผลิตกันค่ะทุกคน นี่เลยหัวมันนะคะ มันยังไม่ครบขวบปี ถ้าถึงขวบปีก็น่าจะหัวใหญ่กว่านี้นะทุกคน นี่เลย ถอนง่ายๆ ถอนง่ายมากค่ะ เพราะว่าดินมันไม่ได้แน่นเกินไป เพราะว่าฝนเพิ่งหยุดตกไป ซึ่งเหมาะมากสำหรับการทำงานนะคะ วันนี้ฝนก็ได้มาช่วยงานที่บ้านเต็มที่เลยจ้า จัดไป คือนานๆทีอยากบอกว่าในรอบ ยี่สิบ ปีเลยนะ สมัยก่อนตอนเป็นเด็กน้อยก็นี่แหละ ช่วยงานที่บ้านนะคะ ยิ่งแต่ก่อนนี้ปลูกปอกระเจานะคะ ปอไม้ลำปอที่แบบแช่นี้แบบสมัยแต่ก่อนชีวิตแบบโอ้ยสู้มาก สู้มากๆจริงๆค่ะ เพราะว่าเป็นเด็กผู้หญิงแต่เหมือนกับฟีลอารมณ์แบบเด็กผู้ชายอะทำงานสมัยแต่ก่อน แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยไม่ได้ปลูกแล้วล่ะค่ะ ปอกระเจาคือมันมีตัวมีอย่างอื่นมาทดแทนเชื้อเพลิงแต่ก่อนเขาใช้ไม้ลำปอในการแบบว่าก่อไฟเนาะตามแบบต่างจังหวัดแต่ทุกวันนี้ไม่มีแล้วแทบจะไม่เห็นแล้วนะคะ เพราะมันต้องแช่น้ำแช่อะไรอีกปอ ทุกวันนี้ก็เลยมีแต่นี่แหละค่ะ มีทำอ้อยแล้วก็มันสำปะหลังแล้วก็ทำข้าว ส่วนด้านบนของเรานะคะ เป็นส่วนโคกเราก็จะทำการเกษตรในส่วนของลงพืชผักนะคะ ผลไม้พวกสมุนไพรนะคะ เป็นไร่นาสวนผสมก็แบ่งพื้นที่สัดส่วนเป็นสำหรับที่พักอาศัยนะคะ เป็นบ้านสวนแล้วก็เป็นในส่วนของบ่อปลานะคะ บ่อปลาก็จะแยกเป็นบ่อปลากินพืชนะคะ แล้วก็ปลากินเนื้อนะคะ ปลากินพืชก็จะเลี้ยงแบบใช้แหนแดงนะคะ ลดต้นทุนในการผลิตนะคะ เสริมโปรตีนให้แล้วก็เลี้ยงแหนแดงใน ในพื้นที่ไร่แล้วก็ใช้แหนแดงเป็นโปรตีนพืชชั้นสูงนะคะ เป็นพืชที่ให้โปรตีนชั้นสูงกับแบบต้นไม้นะคะ ในสวนอะโวคาโดในสวนกระท้อนของเรานะคะ นี่ก็กะว่าช่วยงานของพ่อแม่เสร็จก็จะลุยเคลียร์พื้นที่บ้านสวนต่อนะคะ ก็แพลนทำโปรเจกต์ต่อเรื่อยๆนะคะ โอ้โห หัวใหญ่มากเลยค่ะ นี่เลยนี่เลย อ่า เดี๋ยวไปช่วยพ่อแม่บ้างเลย ไหนลองที่ถอนซิขึ้นไหม โอ้โห โอ้โห นี่นะการถอนมันจะมีจังหวะนะทุกคนแบบค่อยๆเขย่าเขย่าถอนแบบ ถ้ามันถอนแล้วรากมันหัวมันหลุดเราก็ต้องใช้จอบนะคะ ค่อยๆขุดนะ นี่เลย ก็สนุกดีค่ะ ได้ประสบการณ์แล้วก็แบบเรียนรู้นี่เลยหลังจากขุดแล้วก็จะทำการเอาใส่รถไถนะคะ ไปขายกัน นี่เลย พอเราถอนไว้ถอนไว้แล้วเราก็จะทำการตัดนะคะ ตัดหัวมัน อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ทุ่นแรงนะคะ เขาเรียกว่าที่คีบหัวมันนะคะ นี่ค่อยๆเอาใส่ในตรงหัวมันแล้วก็ดึงขึ้นนะคะ อุปกรณ์นี่เลย ค่อยๆเสาะแล้วก็ดึงขึ้น ทำง่ายมากค่ะ